สวัสดีครับ ผมธีป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้มาแนะนำแค็ป หนึ่งจุดเก้า S สีขาวโปรดาว สองหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สองหมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้าง รถรอส่งมอบลูกค้าสวยๆเลย แค็ป หนึ่งจุดเก้า S สีขาวโปรดาว สองหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่า สวยๆเลย อ่า เดี๋ยวดูแม็กสิบแปดนะครับ อ่า แม็กสิบแปดนะครับ ยางหนานะครับ คันนี้ไม่โหลดนะครับ อ่า ใส่ยางหนาลูกค้าไปใช้งานนะครับ น็อตล้อสีครอบดุมสีครอบเบรกสีเลือกได้นะครับ อ่า รอส่งสวยๆเลย อ่า เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ อ่า คันนี้ลูกค้าเอากระบะไลเนอร์นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ อ่า เป็น Defi เป็นเบาะหนังหรือเป็นจอ Android นะครับ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะครับ อ่า มีท่อออกท้ายปลายไดนะครับ อ่า สวยๆเลย เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ มีวัดบูธนะครับ หรือลูกค้าจะเอาเบาะหนังเลือกได้นะครับ อ่า อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หรือจะเอา Defi นะครับ เลือกได้เลยนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะครับ อ่า สวยๆเลย โปรดาว สองหมื่นเก้าพัน นะครับ สนใจแค็ป หนึ่งจุดเก้า S สีขาวโปรดาว สองหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ รบกวนกดด้านล่างดูยอดผ่อนนะครับ อ่า รบกวนกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ